โดยทางด้านมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ ก็ได้เปิดศูนย์การเรียนรู้ด้านผ้าค่ะ โชว์ลายผ้าปลุกกระแสผ้าพื้นถิ่น Soft Power จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ เปิดศูนย์การเรียนรู้ด้านผ้าศิลปะและวัฒนธรรมท้องถิ่นภาคใต้ แบบครบวงจรค่ะ โดยเป็นการเรียนการสอน การวิจัย การบูรณาการด้วยการบริการวิชาการ และการทำนุศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งได้ดำเนินงานด้านผ้าใน สาม ด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าทอ ผ้าบาติก ผ้าปริ้นท์ดิจิตอล ออกแบบลายผ้าให้มีอัตลักษณ์ของกลิ่นอายพื้นถิ่น นำมาสร้างลวดลายบนผืนผ้าค่ะ ด้วยเทคนิคต่างๆ รวมถึงพัฒนาจากงานผ้าเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องแต่งกาย หรือพวกเคหะสิ่งทอที่ใช้ในครัวเรือนค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ความนิยมในเรื่องของ Soft Power ด้านผ้าพื้นถิ่นค่ะ ได้รณรงค์การใช้ผ้าพื้นถิ่น เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการด้านผ้าในพื้นที่ และช่วยกันรณรงค์อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมการแต่งกายพื้นถิ่น ยกระดับให้มีความโดดเด่น และเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่อีกด้วยค่ะ ขณะเดียวกันค่ะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ ได้จัดงานวันมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เน้นต่อยอดองค์กรความรู้ พัฒนาชุมชนท้องถิ่นในพื้นที่ โดยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ เติบโตคู่กับมหาวิทยาลัยชุมชนและท้องถิ่นชายแดนใต้ มีประวัติความเป็นมายาวนาน ทางคณะค่ะมีบทบาทหน้าที่ในการขับเคลื่อนพันธกิจตามนโยบายของมหาวิทยาลัย ดังปรัชญาที่ว่าศาสตร์แห่งมนุษย์และสังคมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ เพื่อเป็นการเสริมสร้างความภาคภูมิใจ ความสมานฉันท์ ร่วมแรงร่วมใจในองค์กร ตลอดจนเป็นแหล่งถ่ายทอดองค์ความรู้เพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่นและประเทศชาติต่อไปค่ะ